สวัสดีนะครับคุณผู้ชมคนสุรินทร์ทีวีนะครับ
วาสนาต่อกันก็ให้มาฮอดมาถึงเด้อแม่ว่าแหม
วันนี้ มีผู้คนเดินทางมาจากอำเภอพยัคฆ์
มีแต่อยากมา
อ๋อแม่
มีแต่อยากมาหาเพิ่น
อยากมาหาเพื่อนเบิ่งในคลิปนี่บ่
จ้าเบิ่งในคลิปนั่นล่ะ
อ๋อ
ก็ถือว่ายังเป็นบุญได้มาพ้อกัน
จ้ะ
ผู้คนบางแลมาอยู่ใกล้ก็บ่ได้มาพ้อกันเดะ
อืม
ผู้ใดมา อ่ะถวายครูอาจารย์
จั่งใดล่ะค่ะจั่งซี้บ่
มาไกลเนาะ
อย่ามาไกล มันร้อนมาพึ่งดินล่ะอาจารย์เอ้ย ร้อนรนซะเหลือเกิน
<laughs> อากาศร้อนใจก็ร้อนเนาะ
ใจก็ร้อน ร้อนนำหนี้นำสิน ร้อน
นะครับคุณผู้ชมนะครับตอนนี้อาจารย์กำลังลงลายมือเศรษฐีนะครับให้กับลูกศิษย์ นะครับ ส่วนตัวเลขเดี๋ยวอาจารย์จะบอกเด้อ สาธุสาธุสาธุ ก็ผู้คนก็เริ่มหลั่งมาเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชม มาลงลายมือเศรษฐีกับอาจารย์นะครับ แล้วก็จะปัดเป่าสิ่งไหนไม่ดีให้ก็เข้ามานะครับสิ่งไหน อ่า สาธุสาธุ อาจารย์ลงลายมือเศรษฐีให้แล้วนะครับ ผู้คนก็เริ่มมาเรื่อยๆนะครับวันนี้ก็ขับรถมาเรื่อยๆเนาะหลังจากหวยออก
เป็นจั่งใดเป็นจั่งใด
ค่ะ
เป็นจั่งใดพูดมา
โอ้ย ร้อนรมร้อน นำหนี้นำสินอาจารย์ อั่น ว่าสิอยากขายที่ขายทางก็ขายบ่ได้จักเทื่อ พอดีหมู่เพิ่นแนะนำมาให้ไปหาอาจารย์เด้อ เพิ่นให้เพิ่นเฮ็ดให้ว่าซั้น ก็เลย เอาจั่งใดเราก็ไปล่ะ มีบ่มีเราก็ไปว่าซั้นน่ะ เราตั้งใจแล้ว แต่ลูกแต่หลานมายากแต่นำหนี้นำสิน บ่มีเงินบ่มีทอง มันข้องมันคาอิหยังว่าซั้นดอก ก็เลยคุยกัน ไปโลดเฒ่าเอ้ย โตสิพบแสงสว่างพะนะ หมู่แนะนำมาน่ะ
สาธุ
ไปหาเพิ่นเพิ่นช่วย ผู้ใดไปก็ สบายทุกคน มีโชคมีลาภกลับมาทุกคนพะนะ เพิ่นว่า เพิ่นช่วยได้อยู่ตั่วเฒ่าพะนะ หมู่แนะนำ เป็นหมู่กัน
อืม อาจารย์กำลังลงลายมือเศรษฐีให้กับลูกศิษย์นะครับที่เดินทางมาจาก สารคามนะ อืม
ในไทยเอกสารมาอยู่บ่โฉนด
อ่ามันอยู่ตรง บ่ถึงแล้วค่ะ
อยู่ว่าตัวมาหอนมองแล้วเนาะ
แล้วนี่ไงรวยๆเด้อ ถูกแม่โพด ถูกถึงต้นถูกคนเนี่ย
อืม
ครับ
เลขสัญจร มีศูนย์มีห้ามีเก้าแต่เด่นที่สุดก็คือห้า ใช่ แล้วก็เด่นก็คือมีศูนย์ แต่หวยสัญจรเลขจะชอบออก พี่น้องออกเรียงออกเบิ้ลอะไรเงี้ย แต่ถ้าเป็นหวยสัญจรนะ
ครับ
ก็ออกเกี่ยวกับจังหวัดบางทีเนาะที่อาจารย์เคยสังเกตมาเลขก็จะออกเกี่ยวกับเลขในจังหวัด
ครับครับ
แต่ไม่รู้ว่างวดนี้ จะเป็นยังไงก็รอติดตาม
ครับ
อาจารย์นิมิตตัวไหน แต่ว่างวดนี้ ก็ หลายสำนักก็ปล่อยมาแล้ว
อืม
เนาะ
ครับ
หลายสำนักก็ปล่อยมา อาจารย์ก็ดูดูอยู่
อืม
เดี๋ยวอาจารย์จะปล่อยหวยที่นี่แหละทีเดียวรอบเดียว
ครับ ครับ
ก็รอติดตาม
ขออย่างคักเลย
เออพอหยังเรา
เลาบ่เขียนให้ซุคนเดะ เพิ่นหน้าในหน้าเขียนให้เป็นบางคนบางหน
จ้ะ บ่ อืมคนเฮาคือบ่ได้
ถูกต้อง
เออคันเราคือบ่ได้เขียนอิหยังซั้นเดะ
เขียนในหน้าให้
<laughs> จักแหล้วแล้วแต่เพิ่นสิสื่อได้
รึแล้วแต่ อืม แล้วแต่เพิ่นสิสื่อได้
นี่แหมอันจั่งซี้นี่สิตีว่าจั่งใดนี่
ที่ ที่นี่ลายมือเศรษฐีครับ แล้วผมถ่ายในลายมือเศรษฐีมีตัวเลขบ่
จั่งว่า
อันนี้เพิ่นเขียนลายมือเศรษฐีให้ติบ่คะ
แปดมีแปด
แปด อันนี้ก็แปด จั่งซี้แม่นบ่
เออ แม่นครับนี่แปด โอ๊ย งวดนี้สิมีแปดซะแล้วบ่ แปดหลายแท้
โอ้นี่เลขแปดบ่
เริ่มบ่คือกันเลขแปดเด้อครับทางกลาง
แปดหยังน้อบัดนี้
เนาะ เลขเพิ่นสิปล่อยวันที่ อ่า
บัดนี้
วันที่ยี่สิบหก
แม่นหยังล่ะนะ
วันที่ยี่สิบหก
เออ
แหวง
บัดนี้จั่งซี้แล้วบัดนี้เราล้างออกได้บ่จ้ะจั่งซี้
ไหน ได้ครับได้ ได้ครับ
สิไปล้าง
อุ๊ย
บัดนี้
พวกเจ้าคือหัวขวัญข้อย
เอาบ่แม่นว่า
บ่
บ่แม่น
อันผู้อื่นคือบ่ได้นั่นดอก
คือว่าผู้อื่นเพิ่น เพิ่นเพิ่นมีเซนส์ของเพิ่นเดะนาง
ผู้อื่นบ่ได้ ผมมีเซนส์เพิ่นมีเซนส์
เตี่ย
เออ
เพิ่นเฮ็ด เพิ่นเฮ็ดออกให้
ก็บ่เข้าใจแหล้วเนาะจ้ะ บ่เคยมาจักเที่ย
ครับ
โอ้
เนาะก็
ครับ
มันก็เลยว่าสิเบิ่งเอาเลข
อืม ว่าแต่มีเลขมีหยังเลขบ่
ก็สิเบิ่งเลข
บ่รู้แหล้วจ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เบิ่งเอาเบิ่ง
โทษเด้อครับด้วยน่ะ
เอา
มีเลข
เอาเบิ่ง
ใส่เบิ่งมือเบิ่ง
มันบ่
ให้
ช่วย
บัดนี้
ได้ซุ
กัน
เบิ่ง
คนเนาะ
มีเลขอยู่ตัวนี้
แหน่ จ้ะ
ผมผมเห็นเป็น
เลขแปด
บ่บ่ได้เขียนซุคน
เลขแล้ว
แต่ตั้งแต่เขียนลายมือให้ก็บ่คือกัน
นี่นี่มีเป็นเลขแปด แต่ว่าลายมือบ่คือกันเดะแต่ละคน ลายมือเศรษฐี
แม่น ลายมือเศรษฐีแล้ว
นี่ อันนี้งามเดะข้อยว่าอันนี้งามเนาะ
แม่น อันนั้นเลางาม
นี่ นี่ งามแรง
อือตัวนั้น แม่น
อืม มันก็งามอยู่
แต่ว่าถึงแปดนี่แปด
ล้างออกได้ล้างบ่ ใส่น้ำสบู่แป๊บเดียว
มันมีเลขอยู่บ่เบิ่ง
คนมันก็น่าเฮ้ย
กล่องก่อน
อืม
อือ
สามศูนย์ติ
สาม
ผมเห็นเจ็ดเห็นห้าเห็นสามเลยอยู่นี่ แต่สายตาผมเลย
แต่ว่าสามมันหลายนี่ก็มีแต่เลขสาม
คิดว่าสาม
มีแต่เลขสามแปดสามบ่งวดนี้
เลขสามบ่ฮะ
นี่เลขแปดอยู่ตรงกลางนี่
คิดว่าสามเพิ่นเขียนให้
นี่
นี่ล่ะเป็น เอฟ ซี หลายๆ คนอยู่เป็น เอฟ ซี เพิ่น เพิ่นก็เลยแนะนำมา
ครับ
แนะนำมาอั่นหมู่นี่ล่ะหมู่เพิ่นอยู่กรุงเทพเพิ่นว่าเฮ้ยไปหาอาจารย์แซมเด้อพะนะ
อืม เพิ่นว่า
อืม
อืม
เพิ่นว่าไปหาอาจารย์แซมเด้อเนี่ย
ครับ
คือบ่มีเบอร์เอาเดี๋ยวเราใช้เบอร์เบอร์อั่นบ่าวที่ให้เด้อว่าจั่ง
คนน่ะ
ครับนั่นบ่าวที่
ซี้
คนน่ะ
เพิ่นบ่าวมีอั่นเบอร์บ่าวที่อยู่แล้วนี่จะโตก็โทรไปหาอ่าบ่าวที่
อืม ครับ ครับ
อืม
ขอเบอร์เพิ่นเด้อพะนะ
อืมอืมบ่าวที่บ่ยากก็
ครับ
จั่งใดสิได้กินข้าว
เบอร์โทรเบอร์โทรอยู่หน้าหน้าคลิปอ่ะ
อืม
จ้ะนั่นล่ะ
อืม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 
บัดนี้ก็เลยเสาะแหมเสาะหาเสาะหาจน
ครับ ครับ
แสดงว่ามันมี
ว่า
เออ
แนว
บัดนี้ก็ได้บัดนี้ได้โทรติดต่อกับแม่เพิ่น
ครับ
อืม
แม่เพิ่นก็เลยโทรให้
เออ
ก็เลยเออก็เลยโทรได้โทรเว้ากับเพิ่นนั่นล่ะ
อ๋อ อืมอืมอืม
ครับ
เพิ่นว่ามาโลดมาได้มี
ถ่ายรูปให้เบิ่งให้ข้อย ถ่ายรูปให้
มามีซุมื้อเพิ่นว่าจั่งซี้ก็เลยมาไปเฮา
อืม
จักจักที่เชื่อบ่เชื่อเนาะ
จั่งใด
เอฟ ซี อยู่ต่างประเทศล่ะ
ครับ
เอ่อเอาชื่อที่อยู่วันเดือนปีเกิดเอามาให้ผมลงให้อาจารย์
อืม
อืม
เขียนให้
อืม
จากที่ซื้อเลขบ่เคยถือเลขสามตัว
ถูกเลย
ถืองวดเมื่อกี้อะ
โอ
ป๊
แม่
้
าดติโถ
ยขอเด้
สามตัว
สาธุสาธุ
โอ
อสาธุเด้อ้
ยจักสิบ่
อืม
จั่งแม่น
เชื่อก็อย่าลบหลู่เนาะ
จังหวะนี้มัน
อืม
หนีร้อนมาเพิ่งเย็นคักเดะ
แม่น
ครับ
เตอะน้ำมันนั่น
หือ
น้องสาวก็เติก็เติมให้
น้องสาวเติมให้ให้มา
บางทางนี่แฮ่งชัด
จ้ะน้องสาวเติมให้ให้มา
ดีรถรถนี่ดีได้รถมันกินน้ำมันเออถ้ามันกินลาบกินก้อยเจ้าเอ้ย
จ้ะ
<laughs> หายากบ่
ตาย
เออตาย
จังว่าพากันหิวข้าวโอ้ยเฮายังสิได้กินข้าวล่ะ
ครับ
อืม
พากันโอ้ยจำกัดปานไม้ขีดไฟ
โอ้ยความเหมาความจ่าเราจำกัดหายกว่าห่างหุ่นส่วนเนาะ
อืม
อืมจำกัดคักเลยแหม
ฮะ ปวดขา
งวดงวดก่อนสิมานี่ฝันบ่
งวดก่อนสิมานี่ฝันบ่
บ่วันนี้ก่อนมานี่นี่ไหม
อืมก็บ่ได้ฝันแหม
ว่าได้สิได้มีโชคมีลาภมาฝากผมบ่าวที่แน่
อืม
คิดมากตัวใดบ่
คิดมักตัวใดบ่นี่แหล้วเพิ่นเขียนให้ก็สิมักตัวนำเพิ่นนี่แหล้ว
เขียนให้ก็สิมักตัวนี้แหละ
บ่ก่อนก่อนสิมานี่แหม
บ
ให้เบิ่ง
่
ผมว่าสองแปดสามเลยนี่สอง
อืม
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 นี่แปดนี่สาม
อืมเอา
สองแปดสามเลยผมว่าแม่นครับ
สองแปดสามบ่ คนสุรินทร์ทีวีทีวี
ครับ
แปดสามก็ไปตรงกับทะเบียนบ่าวที่เด้อแปดสามบ่ได้มาดุนแล้วเด้
สองแปดสามเลย ครับ
สิสิกลับบ่มื้อนี้
ก็ก็สิกลับ
สิว่าจะกลับเลยบ่คือสิบ่แม่นดอกถ้ากลับเลยนี่บ่มีเงินเติมน้ำมันอีก
จ้ะ ก็
สองแปดสาม
แต่ว่า แต่บางทางนี่นี่ห้าห้าเลยเนาะ
นะครับคุณผู้ชม
แม่นผมก็ว่าห้าห้า
ชัดคักเดะนี่
อืม
พอดีกับเพิ่นกับมันเอาทะเบียนไอ้เอาโ
อืม
สวยพร้อม
ฉนด
อ๋อมาให้เพิ่นเสกให้
ที่ดินมา มาให้เพิ่นเฮ็ดให้
อ๋อ
โอ๊ย ไปเฮาบัดนี้
เพิ่นเฮ็ดให้แล้ว
ไป
เพิ่นเฮ็ดให้แล้วบัดนี้เพิ่นก็เลย
ครับ
เดินทางปลอดภัย
เอาไว้ให้
เอาไว้เดี๋ยวเพิ่นสวดมื้อแลงอีก
จ้ะ
สืบระบัด
ครับ
จั่งว่าให้
สิมาไหม
อยู่ดีมีแรงเนาะมีโชคมีลาภ
อืม
ก็สิได้พ้อกันอีกอยู่ดอกเรา
อืม
อันลาบบ่ยากเด้อ
อืมวางอีก
จ้ะ
เอาขอ
ขากลับเนี่ยแถวตลาดก็มี
ขอเลขนำเจ้าเจ้ามักตัวใดงวดนี้
เออ
ขอเลขอะ
ครับ
ก็นี่แล้ว
ก่อนมานี่บ่บ่บ่ตัวนี้เอาก่อนก่อน
อืม
อ๋อ
มานี่
ก่อนสิมา
ก่อนก่อนสิมา
ครับ
อืม
ก่อนสิมานี่มักเลขหยังว่าติ
อืม
ครับ
มักเลขห้า
มักเลขห้า
จ้ะ
อืม มักเลขห้า
มักเลขห้านี่ล่ะตามตลอด อันทะเบียนรถนั่นมันทะเบียนรถเจ็ดห้า
ครับ เจ็ดห้า
เจ็ดห้า
รถทำมาหากินรถสูบส้วม
อ๋อ เจ็ดห้า
จ้ะ
ครับ
อืม
สี่หนึ่งเจ็ดห้า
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 จ้ะ
ครับ
โอ้ยที่นั่นก็มางวดเมื่อกี้อาจสิมางวดนี้ได้เนาะ
อืม
จั่งว่า
ครับ
อืมโอ้แล้วของแนมบ่เห็น
สี่หนึ่งเจ็ดห้า
จ้ะ
ครับ
สี่หนึ่งเจ็ดห้าว่าซั่น
แต่ว่าเลขลายนิ้วมือก็คือ ผมว่า เอ้า
สองแปดสาม
แม่นบ่
แม่น
สองแปดสามแหละเนาะ
อืม
จ้ะ
สองแปดสาม
โอ้
อ่ะนะครับคุณผู้ชม
ให้พ้นทุกข์พ้นร้อนเด้
มาสู่โอ้โชคดีเนาะเจ้าเนาะที่อาจารย์ติดให้ตรงเป๊ะเนาะอาจารย์
อ
ปกติ
ตรงเป๊ะ อืม
ไปครับขี่ปลอดภัย
อาจารย์แซมติดให้ครับชีปลอดภัย
จ้า
ไปเซ่กันมา
จ้า
ให้รวยรวยเนาะอาจารย์
ขนเงินขนทอง
สาธุ
สาธุ สาธุ
อาอาจารย์เราบอกว่ารถนี่ดีดีเลย
ดี
เออพาไปใส่ก็ไป
เออ
แต่ให้ระวังคน
อาจารย์ อาจารย์มา
ให้ระวังคนแล้ววะ
แม่น
อาจารย์ ตัวเลขงามบ่ครับ
งาม
ฮะ
มันคือการเล่นเลขสองขั้น
สองคันนี่คือกันเลยอ๋อ
อ่ะ นี่ก็
ครับ
เราไปลาออกแล้วไหม
<laughs>
กันสามคนเขียนผู้เดียวก็ได้มีคน
ผู้นี้นะ
คนอยากรู้ไหม
ผู้นี้
มาแบบร้อนรุ่ม
เออ
อ๋อ
แมน
มาแบบห่อนโฮม
ในใจเพิ่นนี่บ่มีความสุขเลยเพิ่นก็วนก็ว่ายมาหมดมื้อหมดทาง
เออโห กระวนกระว่า เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ดีเองนะ
ครับ
อืม
เออไปโอเค
ไป
ครับ
อย่าเริ่มปิดฟ้าถ่ายกับพ่อ
คนขับ
อย่าปิดฝาท้ายรถ
คนขับเองยังตัดสิ
<laughs>
ไปกันเด้อ
เออครับโชคดีครับ โอ้
ดีไม่แห้งเพิ่นสิไปพ้อกันอยู่
ครับ
หาเพิ่นเรื่อยๆล่ะ
ครับได้โชคดีโชคดี